เฮ้ย โอ้โห โอ้โหกี่ตัว กี่ตัวครับนี่คือดิ้นแห้งแต่พี่น้อง โอ้โหบักเงาเขาเขาย่างหักเลยพี่น้องครับ ไม่เอเล่ เอเล่ครับผม หนึ่ง สองสี่โตครับผมปื๊ด โอ้โหแจ๋วครับผม สวีดัสสวัสดีครับผมพี่น้องครับ วันนี้มาล่องหมายไม้เมืองขางห่วยอีกฝั่งหนึ่ง ว่าท่านเดี๋ยวมาใส่จักเทียอยู่ แต่ว่าคนอื่นน่ะที่ใส่ไปแล้วล่ะ เอามาลองเมืองครับ โอ้ ฟังจะเยื่อเหม็นนี่แหละ โอ้คือหลงยากจ้ะ ลองดูครับผม หมายนี้ สิมีกบบ่ หลังแรก น้ำยังไหลอยู่ตัวนี้ ฟังนี่ ผมว่าปกเด้อพี่น้อง ไม่ยัง ปกว่าปกกับเขาคือเก่า ร้องแล้ว อันใดเขาดีบ่ดี ซ้ำกัน ปกก็แค่กันคนซื่อๆกันคนเห็นแหยบเขา นี่เขาลงมาใส่เลือด เฮีย ใช้น้ำร่องรถเกี่ยวนี่ มันจะถือ ชึบ ไป ลุยต่อไปใส่หน้าหน้า สี่หลัง หลังสุดท้ายครับผม น้ำขอน แม่งด่า ดาอ่อน ปล่อย ไปครับพี่น้อง หมดแล้ว เจอกันพรุ่งนี้เช้า ค่ำแล้ว สวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีตอน เช้ามืดตีห้า กูกลัวครับผมพี่น้อง ได้เวลา มายาม แงบเฮาคือเก่านะครับผมสองหลังครับหมายแรก หมายใหม่เลย ฮึไม่ยังละนั่น กบส่วนตัว หนึ่งตัวน้อยๆ หนึ่งแต้ม โอ้อันแรกกับเข่าเลยพี่น้องครับนี่ หนึ่งแต้มครับผม ให้ไปสองหลัง ตัวตายมันก็บ่กินเนี่ยมันกินแต่ตัวเป็นละกบ ไปเข็งเขาไงเรียกกินแต่ตัวเป็น ตัวตายหรอยังอยู่คือเก่าอยู่ ตรงนี้ บุกเข่าครับผม โอ้มี ห้อยห้อยหนูขวัดตัวนี้ มีหนูตัวนี้แถวนี้ โอ้โหหนูตัวนี้ หนูเก่า เออขึ้นยาก ไปครับผม ลุยต่อ เริ่มแจ้งแล้วพี่น้อง อีกใกล้ที่หกโมงเลยเลยนี่ ฟ้าแจ้ง หลังหนึ่งอยู่นี่ หุยเขาครับผมเขา หนึ่งตัว หนึ่งตัว มันเรียกกินตับโตเป็นเลยกบนี่ เอามาแล้ว สามหลังสองแต้ม หลังหนึ่งอยู่สางหน้านี่ ไปในสาเลย แถวกบใหญ่ กบใหญ่มันลงน้ำสาแล้วล่ะคิดว่า เฮ้ย โอ้โห โอ้โหกี่ตัว กี่ตัวครับนี่คือดิ้นแห้งแต่พี่น้อง โอ้โหบักเงาเขาเขาย่างหักเลยพี่น้องครับ ไม่เอเล่ เอเล่ครับผม หนึ่ง สองสี่โตครับผมปื๊ด โอ้โหแจ๋วครับผมแจ๋ว หลังเดียวคุ้มเลยพี่น้องครับสี่แต้ม ไม่เป็นตัวหน่อยนะครับนี่ บักใหญ่พร้อมครับนี่ โอ้โห บ้าไปแล้ว เงียบหลังนี้ หลังเดียวเขาซี่โตครับพี่น้องครับเป็นไหน จังบ่ กรู ยาว ยาวละว่ายาวยาว ปืดเอเลี่ยเลยครับผมสี่แต้มครับ จังครับ จัง กรูโอ้กูว่าออก ถ้าเศร้าโพด เฮ้อเฮ้อสี่โตแล้วมาดิไหม เพื่อคักโพด ไปต่อ ใช่แถวนี้ล่ะมือแรงนี่กบหลายครับกบหลายพี่น้อง กบหลาย เฮ้ยเข่าคือกันหลังนี่สอง โอ้ยกบหลายแท้ โอ้โห สองครับผม โอ้โห สองวอคือสามสองครับผมนี่ ตัวงามพร้อมครับผม พี่น้องบ่ได้มาทางนี้โดนซะแล้ว เออสองหลังหกตัวตัว อาญะ อาญะครับผมมือนี้ อีกหลังหนึ่งอยู่หัน ใส่ใกล้กันเลยนี่ มิดแต่หลังนี่ หลังนี้มิดครับผม โอ้หลังนี้บ่เข่าเสย ขนาดอยู่ใกล้กันนี่นี่มองกบหลายๆอุ้ยเข่า หลังนี้ตัวหนึ่งครับผมนี่น้อยๆโอ้โหแถวนี้กบหลายครับ แรงต้องจัดอีก แรงต้องจัดแถวนี้อีกครับผม จังครับ มีใส่ซ้ำในสางพร้อม หลังละซี่กับมีเหรอวะนี่ไหม ฮาด พลาดบ่ พลาดหลังหนึ่งพี่น้อง แจ๋วหมูแรงใส่ลงไปทั้งหลัง หรือใส่ได้สางของเก่า ไป ไปเทเบิ่งกันชัดๆกับหลังละสี่จังว่าพี่น้อง เข่าซี่โตเนาะหลังนี่
ใช่บ่
ง่ายหรออยู่นะสางนะจ้อยนี่ นะ ที่ตัวงามเลย
มองได้เกี่ยวเขาแล้วเหรอ ใส่ทางคุณเหรอ
อ่ะบ่ออก
ทางบ้าน นับปุ
เออ โอ้โห บักใหญ่เลย หักขาไปก่อน มันเต้น หลังเดียวสี่แต้ม หลังนี้น้อยๆตัวหนึ่ง ห้า หลังนี้บล็อกเข่า หลังนี้หนึ่งตัวงามอยู่ หก เต้นออกเล่น นี่สอง แปด ท้าย ท้ายหนึ่ง
พูดใส่บ่
โอ้เขาใส่กันเหมือนเต็มธงเลย เก้าตัว
แก่ใส่บ่เห็นมันบ่
ว่าใส่ทางนี้หรอก สองสี่หกแปดเก้าครับตัวน้อยๆนี่ นี่กบตัวงามครับนี่
กบแต่แงบ
ครับผม นี่ตัวงาม
อืม ดีเลย
บอกนะวันมาเอาไปปนนะถ้าเป็นอยาก ตัวงามเลยครับนี่ สวยเก้าแต้มครับหกหลังเก้าแต้มจังครับเขาหลังละซี่กันนี้ ไงครับ อืม เลี้ยงใส่หมองเก่า นี่ตัวงามเลย